คุณเบิร์ตวันนี้เรามีอะไรบ้างครับ
อันนี้ อันนี้เป็นผัดเผ็ด ไก่ใส่ถั่วนะครับครับผม
ไก่ ใส่ถั่วนะ อันนี้ก็รสชาติกลางๆ
ครับผม
ครับ
พะโล้ครับ อันนี้พะโล้
ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นเมนูหลัก
อันนี้ต้องมีทุกวันเพราะว่าเผื่อเด็กครับ
มีทุกวัน วันหนึ่งก็ใช้ไข่
สามแผงสี่แผงครับ
โอ้ถือว่าก็ไม่ธรรมดา
ครับผมอันนี้ก็จะมีทุกวันครับอันนี้
อันนี้ก็คือปลาทอดอันนี้ปลาก็จากพื้นที่เนาะ
ปลาทอด ครับปลาจากบึงละหารคือเราก็จะให้
จากละหาน
ชาวบ้านบอกไปหาแล้วก็ผ่าให้ตากให้เราก็ซื้อเข้ามา
อ๋อแล้วก็นำมาทอด
เขาก็จะได้มูลค่าเพิ่มจากกิโลละ40 เพราะว่า
อ๋อแล้วก็สร้างอาชีพให้ชุมชนด้วย
ใช่เพราะว่าร้านผมว่าผมเป็นคนส่งแรกๆเพราะว่า
อ๋อ ส่งเสริมอาชีพให้ชุมชนด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าเขาขายแบบสดๆเลยก็กิโล30แต่ถ้ามันเขาผ่าให้เราอ่ะกิโลละ80-90 บาท
ก็เพิ่มมูลค่าอีก
เพิ่มมูลค่าแล้วเราลูกค้าก็กินก็อร่อยด้วย
ครับ อ๋ออ๋อครับ
นี่ก็จะเป็น
นี่ เมนู
แกงหมูฟักทอง
ฟักทองอันนี้ก็เมนูสำหรับสายคลีนสุขภาพ
อันนี้ก็ใส่คลีนก็มีเนื้อกับผักครับ
อีกเมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือ
คือลาบครับ
ลาบ
ลาบแน่นอน
อันนี้อาหารทางอีสาน
ใช่นี่อีสานแต่ต้องมีครับต้องมี
อันนี้ก็มีเกือบทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกวันเลยครับอันนี้ครับพะโล้ต้องมีครับต้องมีทุกวัน
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ร้านเด็ดริมทางพาท่านผู้ชมมาที่ร้านข้าวแกงนะครับชื่อว่าร้านข้าวแกงบุฟเฟ่นาคุณตานะครับเป็นร้านข้าวแกงริมทางบรรยากาศของร้านค่อนข้างลงตัวนะครับถ้าพูดถึง ข้าวแกงนะครับก็เป็นอะไรที่เหมาะกับผู้คนที่เร่งรีบแข่งขันกับเวลานะครับเพราะว่าทางร้านได้เตรียมอาหารไว้หลายรายการลูกค้าจะทานเมนูไหนก็สามารถเลือกรับประทานได้เลยวันนี้จะได้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับคุณเบิร์ตและก็คุณนกเจ้าของร้านข้าวแกง บุฟเฟ่นาคุณตาด้วยกันครับ ผมคุณนกครับสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับสวัสดีครับร้านของเรามีชื่อร้านไหมครับ
มีร้านข้าวแกงนาคุณตา ร้านข้าวแกงนาคุณตา
นาคุณตาลักษณะร้านจะเป็นบุฟเฟ่
ก็สไตล์บุฟเฟ่ต์ค่ะ
อ๋อ
เป็นข้าวแกงอิ่มละ 50 บาท
อิ่มแล้วเท่าไหร่ครับคุณนก อิ่มละ50 บาทคือสามารถกินได้ทั้งร้านเลยนะครับส่วนพ่อครัวนี่ก็คือคุณเบิร์ตนะครับคุณเบิร์ตสั่งตรงมาจากทางใต้เลยเนาะ
ค่ะ ครอบครัว ใช่ค่ะ
ครับแต่ละวันเราจะมีกี่รายการครับอาหาร
มี6รายการข้าวแล้วก็ขนมจีนรายการที่7ก็ของหวานเป็นรายการที่8
6 รายการครับ ครับ
ก็8รายการ
แต่ละวันนี่กุ๊กก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ เรื่อย แต่พะโล้ก็จะมีทุกวัน
เราเปิดร้าน อะไรนะครับ
พะโล้จะมีทุกวัน
นี่คือเมนูหลัก
ใช่เมนูหลัก
อ๋อ ร้านเราเปิดกี่โมงครับ
เปิดประมาณ7 โมงค่ะ
7 โมง
7 โมงถึง 4 โมงเย็น
4 โมงเย็นก็ปิดร้านแล้วเนาะ
ใช่
แล้วที่ตั้งร้านนะคุณนกเราของเรา
อยู่ใกล้ๆบ้านลี่ค่ะแขวงการทางบ้านลี่
อ๋อจะอยู่เยื้องๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ ใช่เยื้องนิดนึงก่อนถึงบ้านลี่ค่ะก็ง่ายๆคือบ้านพิมพาพรสิริบ้านกันกงนะคะ
ถนน อ๋อครับ เราปักหมุดหรือยังครับร้านเรา
ปักหมุดแล้วค่ะ
ปักหมุดแล้วเข้าไป
จ้า
search ทาง Google ได้เลยพิมพ์คำว่า
ใช่ค่ะ ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่นาคุณตา
นาคุณตาครับ
ใช่
ก็คือนอกจากว่าเราจะบริการมาทานที่ร้าน
ใช่
ก็ยังมีบริการ ซื้อกลับบ้านได้ด้วย
ซื้อกลับบ้านข้าวกล่องก็บริการ
ก็บริการกล่องเริ่มที่เท่าไหร่ครับ
กล่องละ 40 บาท
40 บาท
40นั่งกิน50
นั่งกินนั่งทานที่นี่50ถ้าใส่กล่องกลับบ้าน40ถ้ากับข้าวล่ะครับ
กับข้าวถุง35ค่ะ35 35
แกงฟักทองไก่ จะเป็นสูตรทางใต้หรือว่าสูตรของกลางๆครับ
ใต้ผสมกลางครับเครื่องแกงผสมกันอยู่ครับอยู่ใน
เครื่องแกงนี่เป็นของภาคใต้ไหม
ผสมครับ
เอาผสม
ใต้กับกลางครับ
คุณเบิร์ตทำเองไหมเครื่องแกงอะครับ
สั่งเขาแล้วเราให้เขารีมิกให้ครับ
อ๋อ
เราบอกว่าเราต้องการสูตรแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืมครับ
เพราะว่าถ้าใต้จ๋ามันก็บางคนเขาก็เผ็ดมากเขาก็ไม่ค่อยไหว
ก็เลยออกเป็นกลางๆเนาะ
ใช่ครับเลยเอาเครื่องแกงผสมกันครับ
ครับ ครับ
รีมิก
คุณเบิร์ตหรือพ่อครัวเบิร์ตนี่จะเป็นคนทางใต้นะครับ มาปรุงอาหารให้ทางชาวชัยภูมิได้กินด้วยกัน ของเรานี่เริ่มเสิร์ฟได้ลูกค้าเข้ามาทานได้ประมาณ
7 โมงครับ7 โมง
7 โมง
7 โมงครับ7 โมงนี้ได้กับข้าว4 อย่าง
ครับ
ถึง5 อย่างครับเสร็จเรียบร้อยไม่เกิน7:30 นครับ
ก็ทานได้เลย
ใช่ครับ
ร้านคุณเบิร์ตนี่เปิดถึงกี่โมงนะครับ
4 โมงกว่าๆครับ 4 โมงเหลือแต่กับข้าวหมดช่วงไหน
4 โมงกว่าๆแต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่ถึงเวลา4
เป็นหลักครับ
โมงนี้เราก็เติมเรื่อยๆเนาะตรงไหนหมด
เติมเรื่อยๆครับเติมเลยแล้วก็เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเปลี่ยนเมนูไปเรื่อย
ครับผมเพราะว่าบางทีมัน ต้องการให้ลูกค้าเขา ได้อะไรใหม่ๆเรื่อยๆเราก็ครับ
ครับ ตอนนี้เติมฟักทองแล้วนะครับ ถ้าเป็นผักส่วนใหญ่จะใส่ตอนหลังเนาะแต่ว่าถ้าฟักทองต้องใส่ก่อน
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าเขาจะสุกช้าเลยคุณเบิร์ต
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราต้องการเผื่อคนมีอายุเยอะหน่อย
อ๋อจะได้เคี้ยวได้
จะได้เคี้ยวได้แล้วก็ให้มันแบบ ละลายเครื่องแกงเข้าไปอยู่ในเนื้อด้วยครับ
ครับ
เนื้อของฟักทองนะครับ
คุณเบิร์ตด้านหลังของนี่พวกเป็นสวนมะม่วงนี่ของเราไหมครับเนี่ย
ใช่ครับของที่ร้านฝั่งนี้เป็นสวนมะม่วงฝั่งนี้จะเป็นนาครับนู่นนะ
อ๋อ ตอนนี้ปลูกไว้กี่ต้นครับมะม่วง
ตอนแรกปลูกไว้พ่อจะปลูกไว้ 500 ต้นตอนนี้ก็เหลือประมาณ300กว่าแล้วครับ
500 ต้นนะ อ๋อเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรครับ
เพราะว่า น้ำดอกไม้สีทอง
นั่นแสดงว่าพอถึงหน้ามะม่วงก็มีมะม่วงขายให้ลูกค้าด้วย
ขาย หน้าร้านขายหน้าร้านเองครับ
อ๋อ
ก็ที่เหลือเราก็กวนครับถ้ามันสุกเยอะเราก็เอามาเก็บมากวนมีคนงานกวน
อืม บรรยากาศหลังร้านของ คุณเบิร์ตนี่สดชื่นนะครับ
ครับ
มีบ่อปลา นะครับ
อ๋อลูกชาลีต้องมีน้ำครับ
อ๋อ แล้วก็มี
มีกะปิ
มะม่วงนี่ประมาณ300ต้น
ครับผม
บรรยากาศอย่างนี้หาค่อนข้างยากเนาะ
ใช่ครับมีนาด้วย
อ๋อมีที่นาด้วยนากี่ไร่ครับคุณเบิร์ต
นาประมาณ10 ไร่ครับ
อ๋อ10 ไร่10 ไร่ก็กินไม่หมดแล้วครับ
โอ้มันก็ไม่พอกับการที่เราเอามาหุงขายนี่แหละครับ
อ๋อเอาว่าทำใน
ในเกี่ยวกับ
ร้านอาหารเราเนาะ
ในร้านอาหารเรา
ครับ
ลูกค้าก็จะได้กินข้าวนี่แหละข้าวจากนานี่แหละ
ตอนนี้เติมเนื้อหมูลงไปแล้วนะครับ จากนั้นก็เติมเครื่องปรุงเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะได้แล้วคุณเบิร์ตนะ
ครับผมใช่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ตอนนี้กระทะเดือดสุดๆแล้วครับ เติมกะทิ
คนที่ครับเพื่อความเข้มข้น
ให้เข้มข้น
ร้านนี้เข้มข้นแน่นอน
นอกจาก ฟักทองจะมีความมันในตัวแล้วเนาะ เติมกะทิลงไปอีกครับ
ครับ
อย่างนี้ลูกค้าชามเดียวไม่อิ่มแน่นอนอ่ะเนาะมีเบิ้ล
<laughs> แล้ว
<laughs> ใช่ไหมครับ
แต่ ส่วนมากเขาก็
มีเบิ้ล
ถ้าลูกค้าประจำก็โอเคครับ เขาจะรู้ว่าพ่อค้านี้
เอาให้อิ่ม
อ๋ออิ่ม
ครับ
คือเราต้องให้ลูกค้ากินให้อิ่มครับ เพราะกติกาของเราคือ50 บาทแล้วเราก็ต้องยอมรับมัน
คุณเบิร์ตแล้วประเภทอาหารล่ะครับเพราะว่าคุณเบิร์ตนี่เป็นคนใต้เนาะ
ครับ
ของเรานี่จะเป็นประเภทอาหารแบบใต้ๆไหมหรือว่ายังไงครับ
คือถ้าพูดภาษา เล่นๆกันเป็นลูกครึ่ง
เป็นผสมลูกครึ่ง
ลูกครึ่งใต้ครับผสมกับกลางก็
ก็ไม่ได้ไทยจ๋าก็ไม่ได้ไต้จ๋านะ
ไม่ ได้ใต้จ๋าแล้วก็ไม่ได้กลางหรืออีสานจ๋าก็ผสมกันไป
เป็นลูกผสม
ใช่ก็จะมีต้มแซ่บอะไรก็แล้วแต่
ก็คือ อ๋อทุกที่ทุกคนทานได้หมด
ใช่
กลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นทั้งขาประจำ
แล้วขาจร
แล้วก็ขาจรนะครับความโชคดีของร้านคุณเบิร์ตก็คืออยู่ติดถนนใหญ่นะครับ
ใช่ ถนนหมายเลข201
กับถนนชัยภูมิสีคิ้ว
ใช่ผมเลยเปลี่ยนชื่อร้านแล้วนะ
เช่น
เปลี่ยนชื่อร้านเป็น201เนี่ยครับ เพราะว่าเมื่อตอนกฐินที่ผ่านมาผมตั้งโรงกฐินผมตั้งเอาถนนเส้นที่ผมทำมาหากินนี่แหละไปตั้งเป็นโรงกฐิน201
อ๋อ 201
ใช่ผมว่า
อ๋อ
มันก็โอเคจำง่ายด้วย
อืม ครับ
แต่อาหารรับประกันเรื่องการ หมุนเวียนเรื่องอาหารกันไม่มีคำว่าซ้ำแต่ละวันครับ
แล้วผมสังเกตดูวัตถุดิบที่คุณเบิร์ตทำให้ลูกค้าทานนะ
ครับ
เน้น อย่างประเภทเนื้อก็เน้นเลย
ก็คือผมจะทำว่าเราชอบกินแบบไหนเราก็ให้ลูกค้ากินอย่างนั้น เราชอบกินเนื้อสัตว์เราก็ต้องให้ลูกค้ากินเนื้อสัตว์เพราะว่าน้อยคนที่จะกินผักแต่ถามว่ากินผักดีดีครับแต่ว่าน้อยคนที่จะกิน
อืม อืม
ครับผม
พวกประเภทเนื้อเรามีอะไรบ้างอะคุณเบิร์ต
มีปลา มีไก่มี กุ้งมีเครื่องในไก่มีหมูมีเนื้อ
อ๋อมีครบทุกอย่างเลย
มีครบครับ
ก็แล้วแต่วันอ่ะเนาะ
เรา แล้วแต่วันว่าเราต้องหมุนเวียนกันไปอย่างปลาไหล ผัดเผ็ดหนูก็มีครับที่นี่
อ๋อเหรออาหารประเภทอาหารป่าก็มีบางครั้งอ่ะนะ
มีทำให้ลูกค้าทานครับเมื่อคือคุณมาที่ทานถ้าวันไหนที่คุณตรงกันคุณก็ได้ ทานอาหารโดยที่ว่าเป็นอาหารป่าแต่คุณไม่ต้องสั่งเป็นจานคุณสามารถตักได้เลย
อ๋อตักราดได้เลย
ตักราดได้เลย
เอาให้อิ่มเลย
เอาให้อิ่ม
อ๋อไม่ได้หวงอ่ะนะ
ปลาไหลก็มีไม่หวงครับไม่หวงร้านนี้ไม่
อ๋อ นี่คือจุดเด่นของทางร้านคุณเบิร์ต
ใช่ครับ
ครับและเอกลักษณ์อันนึงก็คือธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
โดยเฉพาะบรรยากาศนะครับด้านหลังร้านก็จะเป็นสวนมะม่วง
บรรยากาศสระน้ำ ครับผม
แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นบ่อน้ำ
บ่อน้ำแล้วก็น้
จุดสังเกตคือเป็นร้านแรกแล้วก็จะมี ตรงที่ทานอาหารยื่นไปในบ่อ
ำใช่ครับ
ครับร้านคุณเบิร์ต
ใช่
นะครับก็คุณนก
ทำแบบชิลๆครับ
ส่วนรายละเอียดทั้งร้านของคุณเบิร์ตแล้วก็คุณนกนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นGPS
ครับ
นะครับตำแหน่งที่ตั้งนะครับท่านผู้ชมอยากชิมอาหารประเภทลูกครึ่งเนาะ
ครับ ครับ
มีทุกสไตล์นะครับว่าจะเป็นใต้กลางแล้วก็อีสาน
ครับ
ก็สามารถมาทานได้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากมาทานแล้วมาไม่ถูกจริงหรอมีเบอร์ติดต่อไหมคุณเบิร์ต
มีแม่เอา
คุณนกเบอร์ติดต่อมีไหมครับ
0855469613 ค่ะ
คุณเบิร์ตแล้วก็คุณนกนะครับบริหารงานนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ร้านเด็ดริมทางแล้วก็คุณเบิร์ตแล้วก็คุณนกก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนคุณเบิร์ตครับ
ครับ
กิจการรุ่งเรืองนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่ำรวยร่ำรวยคุณนกเหมือนกันครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วยขอบคุณมาก
ครับผม
เดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะมาอุดหนุนใหม่
ครับผมพี่ ขอบคุณครับ